อ่าก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาว Marvel Duel ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ปิ้น KINGLER Channel กันอีกแล้วนะ ก็เป็นไงกันบ้างครับ อี พี ที่แล้วนะครับสำหรับ Deck Kate Bishop นะครับผมเพื่อนๆได้เอาไปเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสามารถเม้นบอกกันได้นะครับผม อ่าก็สำหรับวันนี้นะครับ ปิ้น KINGLER Channel นะครับก็จะมากับ deck ที่ชื่อว่า Scarlet Witch and Doctor Strange นะครับผม อ่า deck นี้นะครับปิ้นบอกเลยว่าปิ้นไม่แนะนำให้เอามาลงเก็บ rank นะครับ เพราะว่าเป็น deck ที่มีแนวทางการเล่นแบบเป็นการเป่ายิงฉุบนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการเป่ายิงฉุบมันเป็นยังไงนะครับผม อ่า แต่ถ้าถามว่าเอาไปลง rank เก็บ rank สนุกสนุกมันทำได้ไหมนะครับ มันก็สามารถที่จะทำได้นะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับปิ้นจะมาเล่นให้ดูถึงสองเกมเลยนะ เผื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปตัดสินใจนะครับ ว่าจะเอาไปลงเลงเอ้ยลง rank นะครับเล่นนะครับ หรือว่าจะเอาไปเล่นในโหมด casual นะครับผม อ่าสำหรับ deck นี้นะครับก็การขึ้นร้านค้านะก็จะเหมือนกับการเล่น Doctor Strange นะครับผมก็คือการขึ้นร้านค้าตามสถานการณ์นะครับ ดูความเหมาะสมนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการเล่นมีอะไรกันบ้างนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ อ่าสำหรับนี้นะครับสถานการณ์ดีนะครับผมชนะมา หนึ่ง สอง สาม นะครับเลือดเหลือ ยี่สิบห้า นะครับก็ทำให้ผมสามารถขึ้นมาเล่นล้านห้าได้แต่จังหวะ turn ที่ขึ้นมาเล่นล้านห้านะครับก็คือเราต้องใช้เงินถึงแปดเหรียญนะครับ ในการที่ขึ้นมาเล่นล้านห้านะจังหวะนั้นก็เลยมีเงินในการรีหาตัวน้อยนะครับทำให้ phase การต่อสู้ turn สี่นะครับแพ้ไปนะแล้วก็โดน damage ไปถึงแปด damage เลยนะครับผม อ่าจังหวะนี้ก็เราขึ้นมาเล่นล้านห้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่าขึ้นมาปลอดภัยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีเล่นจะเป็นยังไงบ้างนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่เกมแรกกันก่อนนะครับผม อ่าเกมแรกนะครับปินก็จะไม่บอกอะไรเยอะนะครับผมก็ จะยังไม่คลายเทคเทคนิคหรืออะไรนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่าสำหรับนี้ก็ได้อย่างสมุดนะครับผมแล้วก็รวมถึง
A mighty task awaits
Doctor Strange อวกาศเลย นะ
Perhaps I can.
อ่า ตัวที่เราจะใช้ในการ combo นะครับก็จะมี Crimson Dynamo นะครับ Doctor Strange อวกาศนะครับ Scarlet Witch ทั้งคอร์สสี่และคอร์สห้ารวมถึง Heimdall ด้วยนะอ่าแล้วตัวที่ขาดไม่ได้นะครับอย่างยิ่งเลยนะครับก็คือตัวอย่าง Ancient One นะครับผมคอร์สห้านะ อ่าสำหรับ deck นี้นะครับก็จะมีการเล่นเป็น อ่าพูดได้เลยว่า ถ้า เซต combo วิชายังไม่มานะครับเราก็จะใช้เป็น เซตอย่าง เซตการเป่ายิงฉุบนะ ครับผมอ่าเขาเรียกว่าเซตการเป่า
Perhaps I can.
ยิงฉุบนะอ่า
I sense power in this item.
Maybe use this.
อ่าเซตการเป่ายิงฉุบก็คือการใช้สมุด
We must be up to the challenge.
นั่นเองนะครับผมอ่าการเป่ายิงฉุบก็คือ deck เรานะ ครับก็จะขึ้น damage อะไรได้น้อยกว่า
This will increase. I sense power in this item.
ทีมฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วนะครับผมอ่าแต่ว่า แต่ว่านะครับเราก็สามารถเป่ายิงฉุบได้นะครับเอออ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป่ายิงฉุบเป็นยังไงนะครับผม เป่ายิงฉุบมันก็จะมีทั้งออก เออเราชนะกับเขาชนะนะครับเออนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเป่ายิงฉุบนะอ่านี่นะครับเป่ายิงฉุบ อ่าถ้าเราเป่ายิงฉุบได้ เอฟเฟกต์ดีๆนะครับมันก็ดีนะครับแต่ถ้าเราเป่าเนี่ยถ้าเราเป่ายิงฉุบได้เอฟเฟกต์กากๆมาอย่างเงี้ยก็ถือว่า เออก็ถือว่าแพ้นะครับผมประมาณนี้นะ
Wanna go again?
แต่เราใช้ย่อส่วนแล้วนะเลือดเหลือสามนะครับผม อ่ามันเป็น deck ที่พึ่งดวงนะครับสำหรับ deck นี้เลยนะเป็น deck ที่พึ่งดวงครับ
Only a witch can sort this out.
อ่า พอ combo อย่างการวิชาเรามาแล้วนะครับผม
Maybe use this.
อ่าจังหวะนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มเดี๋ยวจะเริ่มทำการ combo การวิชานะครับผม
Maybe use this.
อ่าแต่จังหวะนี้นะครับก็ปกติครับเล่นเป็นเป่ายิงฉุบนะครับ combo เป่ายิงฉุบแต่มันก็ไม่ได้เป่ายิงฉุบไปโดยทีเดียวนะครับผมก็จะมีการใช้ combo อย่างการ์ดไอ ตัว ด็อกเตอร์อวกาศนะครับกับ Ancient นะครับ One รวมถึงนะครับการ์ดที่ ส่ง Ancient One ได้ส่งอย่าง ไอ Doctor Strange อวกาศลงมานะครับผม อ่านี่นะครับอ่าเป่ายิงฉุบนะครับอันนี้คือเป่ายิงฉุบเราชนะนะจังหวะนี้นะเออนี่ครับคือวิธีการเป่ายิงฉุบนะ อ่า เป็น deck ที่เน้นเป่ายิงฉุบนะครับผมเออเป็นเน็ตเป็น deck ที่ใช้ดวงเลยนะ อ่าตอนนี้ยังไม่บอกเทคนิคอะไรนะเดี๋ยวรอไปดูในเกมถัดไปนะครับผม อ่าจังหวะนี้ก็เหลือสองคนแล้วนะครับผมรวมถึงได้ Doctor Strange มาด้วยนะ จังหวะนี้ถือว่าการ์ดออกเหมาะเจาะนะครับผม ถือว่าดีเลยนะ อืม อ่าจังหวะนี้นะครับเซอร์เทอร์นะครับอืม อ่า โอ้โห ด็อกเตอร์มาครับอืมไม่โดนปลดอาวุธนะ โอเคนะครับฝั่งตรงข้ามตีนะครับอ่าเป่ายิงฉุบหน่อยนึงนะครับผมฝั่งตรงข้ามตีเป่ายิงฉุบอีกหน่อยนึงนะครับผมเอ
Wanna go again?
อ อ่าจังหวะนี้ได้ฮามดาวสี่ดาวแล้วนะ รวมถึง Ancient One นะครับผม อย่างนี้ผมก็จะขึ้นนะครับผม อ่า อ่า
I sense power in this
ขึ้นดาวอย่าง Ancient นะ จังหวะนี้ได้เครื่องร่อนด้วยโหดเลยนะ ต้องบอกงี้นะ โหดเลยนะครับ
This will increase my power.
ฉีดเข้าให้ครับ เขาตีมานะครับ เราตีนะครับ บินขึ้นไปนะครับ บวกพลัง ยี่สิบ ครับ ส่งด็อกเตอร์สเตนลงมานะครับ ปลดอาวุธก่อนเลยนะครับ คราวนี้เอา อย่างตัวอย่าง ไอ้ ด็อกเตอร์สเตนนะอวกาศนะครับผม ทำการเป่ายิงฉุบก่อนเลยนะ จังหวะนี้ด็อกเตอร์สเตนลงมานะครับผม ฉีดเข้าให้นะ จังหวะนี้ โอเค โอเค โอเคนะครับ อ่าสำหรับเกมแรกก็จบไปนะครับผม อ่าต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคเลยนะสำหรับเกมสองนะครับ
The trick is,
โอเคนะครับ ไปดูกันเลย
don't think, just do.
อ่าแล้วก็เข้ามาสู่ในเกมที่สองกันเลยนะครับผม อ่าเกมนี้นะครับปิ้นจะบอกเทคนิคนะครับในการเล่นนะครับสำหรับการเล่น ไอ
Wanna go again?
Scarlet Witch กับ Doctor Strange นะครับผมอ่า อ่าสำหรับ เทคนิคนะครับผมเราก็จะดูสถานการณ์นะครับผมว่าเราควรเล่นที่ร้านไหนนะครับผม อ่าจังหวะนี้นะครับสถานการณ์นะครับ ถ้าตัวละครนะครับที่อยู่ในพูลเราออกมาเยอะนะครับถึงแม้ว่าเราจะแพ้นะครับเราก็ควรที่จะขึ้นไปเล่นในร้าน ห้าเลยนะครับผมแต่ถ้าตัวละครที่เป็นพูลออกมาน้อยนะครับรวมถึงว่ามันบังคับให้เราซื้อการล็อกนะครับเราก็ควรที่จะเล่นอยู่ร้านสี่ก่อนนะครับเพื่อหาอย่างตัวฮามดาวนะครับการ์ดสมุดนะครับผมเป็นตัวแบกนะครับอ่าการ์ดสมุดนะครับจะเป็นตัวที่เราแบกได้ดีมากนะครับเพราะว่ามัน เป็นการเป่ายิงฉุบนะมันจะเน้นดวงเรานะครับผม
Wanna go again?
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อ่าเห็นไหมครับจังหวะนี้นะครับผมแพ้นะครับแล้วก็ตัวนะครับมันออกมาเป็นอย่างฟาลตัวออกมาเป็นฟาลคอนนะครับทำให้ เรานะครับผม อ่าจะพูดยังไงดีก็คือมันออกการ์ดล็อกมาให้เยอะนะครับอ่ารวมถึงตัวอย่างยูริยูริซีสนะครับผมอ่าก็เลยทำให้เราต้องอยู่ที่ร้านสี่ก่อนนะครับเพื่อหาตัวละครนะครับผมจังหวะนี้นะ อืม จังหวะเธอนี้ก็แพ้นะครับผมอ่าแพ้นะครับ อ่าอ่าตอนนี้ผมก็ซื้อฮิวนะครับคิมสันไดนาโมนะครับ อ่าฮิวไว้ก่อนเลยนะ อ่าคิมสันไดนาโมเรามาเร็วนะครับผมจังหวะนี้นะครับได้ฮิวอีกแล้วนะเออรวมถึงมีอย่าง สมุดอยู่สองเล่มนะครับผมก็เลยกล้าเสี่ยงนะครับผมผมสามารถเป่ายิงฉุบได้สองรอบเลยนะ อืมจังหวะนี้นะครับผม อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป่ายิงฉุบอะไรยังไงนะ จังหวะนี้นะครับ เป่าไปก่อนนะครับ รอบนึงนะครับผม
Wanna go again?
จังหวะเป่ายิงฉุบผมก็ยังแพ้นะ ดวงไม่ดีเลยนะครับ จังหวะนี้นะ อ่า อ่า เมื่อเราขึ้นมาถึง ล้านห้าได้
We face a grave peril.
นะครับผม จังหวะนี้นะครับ ให้เราหา combo การ์ดวิชานะครับผม อ่า เมื่อเราได้ combo การ์ดวิชานะครับ ก็ ทำการ combo การ์ดวิชาเลยครับผมสำหรับด็อกเตอร์อวกาศนะครับผมรวมถึง Scarlet Witch cost ห้านะ อืม อ่า จังหวะนี้เป่ายิงฉุบครับผม อ่า แต่พลังดันเท่ากันนะ เออก็ไม่เกิดผลอะไรนะ อ่า จังหวะนี้เป่ายิงฉุบสลับพลังกันนะ โอเค อืม เป็น deck ที่ยังยิงยาวมากระเป๋ายิงฉุบอะ <laughs> ประมาณนี้นะ อ่า แล้วก็มี Ancient One นะครับ ผมได้อย่าง Ancient One มานะครับ อ่า เหมือนเดิมนะครับผม ทำไมผมถึงเอาตัวอย่างไฮมดาวมาแบกนะครับ
This will increase my power.
ผม ก็คือนะครับ เสียงเรียกของแอดการ์ดนะครับ มันสามารถเรียกอย่างไฮมดาวมาแบกได้เร็วนะครับ สามารถได้สี่ดาวเร็วมาก รวมถึงนะครับผมเมื่อไฮมดาวนะครับ combo กับตัวอย่าง ไอ Scarlet Witch cost สี่นะครับ ที่เป็น deck กลางนะครับ มันก็ถือว่าแบกได้พอสมควรนะครับผมสามารถทำให้เราเล่นได้ง่ายนะครับผม จังหวะนี้เป่ายิงฉุบก่อนนะครับผมสลับพลังกันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะใจเย็นๆนะครับผมอ่าอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเออเป่ายิงฉุบก่อนนะ จังหวะนี้นะ โอเค อ่าตอนนี้เราก็มีคิมสันไดนาโมแบกอยู่นะครับผมก็ถือว่า
Wanna go again?
ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะคิมสันไดนาโมเราสี่ดาวแล้วนะ จังหวะนี้ผมก็รีบหาวิธีที่จะขึ้นไปเล่นล้านหกให้ได้เร็วที่สุดนะ เพราะว่าจะได้ใช้อย่าง ไอ ไอเอฟเฟกของคิมสันไดนาโม
I shall proceed. This will increase my power.
ด้วยนะครับ จังหวะนี้นะครับมีเป่ายิงฉุบถึงสามอันเลยนะ โอ้โหสนุกมากนะครับเล่นเน้นเป่ายิงฉุบนะไม่เน้น buff นะ อ่าไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะดวงล้วนๆเลยนะครับจังหวะนี้นะดวงล้วนๆเลยนะ โอ้โหเขาตีอย่าง Ancient One เราไปนะครับเป่ายิงฉุบก่อนครับสลับพลังทิ้งนะ ตัวอย่างอีโก้กินนะครับเป่ายิงฉุบนะครับเพิ่มเกาะนะครับเป่ายิงฉุบอีกรอบครับสามรอบมันจะไม่พลาดเลยเหรอถามหน่อยนะเป็นไงบ้างครับ เออสามรอบมันจะไม่พลาดเลยเหรอนะ จังหวะนี้นะ อืม จังหวะนี้ก็ถือว่าสวยครับนี่นะเห็นไหมครับเสียงเรียกของแอดการ์ดนะครับดูนะ มันจะทำให้เราได้ไฮมดาวเร็วนะครับผมอ่าจังหวะนี้นะครับอ่าภูจัดเหมือน
Heimdall will play his part.
ผมเลยนะเออมีสิทธิ์ได้โอกาสออกไฮมดาวแน่ๆนะครับถ้าจัดภูเหมือนเหมือนผม นะ
This will increase my
อ่าจังหวะนี้นะครับผมก็จะรีบหา combo อย่างการ์ดวิชาให้เร็วที่สุดนะ เออนี่ครับที่ผมเอาไฮมดาวกับ Scarlet Witch มาแบกก่อนนะครับก็คือ มันจะช่วยให้ถ้าเราไม่ได้ combo การ์ดวิชานะครับมันก็ยังมีตัวแบกนะครับผมแต่ถ้าคุณไปเล่น combo การ์ดวิชาเลยผมบอกเลยว่าแตกแน่นอนนะครับเออ เออเพราะว่า deck มัน ไม่ deck มันไม่เก่งนะครับผม จังหวะนี้เป่ายิงฉุบไปนะครับ ผม
Wanna go again?
เออกลายเป็นรวมพลโทนี่สตาร์กไปเลยนะจังหวะนี้นะ อืม จังหวะนี้นะครับโอ้โหได้อย่าง Doctor Strange มาด้วยนะครับตอนนี้ combo กับ Ancient One ได้ดุเลยนะผมบอกเลยนะจังหวะนี้นะ เออจังหวะนี้มีจังหวะที่ผมเล่นไม่ทันด้วยนะครับผมก็ประมาณ turn ที่สิบเอ็ดนะ ต้องบอกไปเลยนะครับผม ฝั่งตรงข้ามเอาไปแล้วนะเอาด็อกเตอร์เรานะครับ โอเคใช้อาคมมนต์เสน่ห์เอาไปแล้วนะอ่าคราวนี้โดน stun นะครับผมเราไม่ได้ออก action นะ เออเรามีสิทธิ์แพ้สูงมากเลยนะครับ อ่าแต่เราไม่รู้ครับเราเน้นเป่ายิงฉุบไว้ก่อนนะครับผม เออระวังตัวดีๆนะเป่ายิงฉุบนะครับผม ต้องบอกเลยว่าตีเราดีๆนะไม่งั้นโดนเป่ายิงฉุบนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ อืม จังหวะนี้ตีไปนะ เออเกิดมาเป็นด็อกเตอร์นะครับผม อ่าเป่ายิงฉุบนะครับผมโอเค โอ้ฝั่งตรงข้ามตีนะครับผม Doctor Strange นะครับผมโอเคลงมา อ่าก็ถือว่าทำคลิปรอไอ้นี่เลยนะครับ รออย่าง หนังนะครับอย่าง Doctor Strange นะครับผมที่จะมาเล่นกับ Scarlet Witch นะครับผมก็ถือว่า ทำเป็น challenge รอเลยละกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากเอาไปเล่นนะครับผมสำหรับ การ์ดวิชาสายเป่ายิงฉุบนะครับผม อ่าตอนนี้เราก็ได้ combo อย่างการ์ดวิชาแล้วนะแต่มันมาท้ายเกมแล้วนะครับเราก็ ไม่ต้อง ไม่เราไม่ต้องสนใจขนาดนั้นนะครับผมจังหวะนี้นะเราก็ไม่ต้องสนใจขนาดนั้นนะครับ อ่าได้อย่างเสียงเรียกของวูดูแล้วด้วยนะครับก็ถือว่าทำให้เราเล่นง่ายเลยนะอืมจังหวะนี้นะ อืมคราวนี้ก็บัฟพลังไปครับผม อืม อ่าตอนนี้ขาด Doctor Strange อวกาศแค่ใบเดียวนะอย่างนี้ combo การ์ดวิชาไม่มาครับแต่ว่า ก็ยังมีแบกอยู่นะครับผมก็ยังมีอย่างฮามดาวแล้วก็เป่ายิงฉุบถึงสามใบนะ อ่าแต่ turn นี้นะครับผมเล่นไม่ทันนะครับผมลงสมุดอีกใบไม่ทันนะก็เลยอาจจะทำให้ พลาดไปนะครับอาจจะทำให้แพ้ไปนะ ก็เสียดายนะครับผมต้องบอกเลยว่าเสียดายมากๆเลยนะ อ่าคราวนี้ได้อย่างด็อกเตอร์มานะครับผมโอ้โห แต่ต้องบอกเลยว่าฝั่งนู้นก็ โหดเหมือนกันนะเอาแซนแมนมาแบกนะครับสิงอย่างแซนแมนนะครับ อืมจังหวะนี้เป่ายิงฉุบไปนะเออแต่ก็เป่ายิงฉุบแพ้นะครับน่าเสียดายเหมือนกันนะครับผม อ่าคราวนี้ลงอย่างด็อกเตอร์นะครับผม เออ ฝั่งนู้นก็ summon ออกมาเรื่อยๆเลยนะโหงานหนักมากเลยนะครับ อืมจังหวะนี้
Wanna go again?
โดนไปนะแปด damage นะครับ อ่า ต่อไป turn สุดท้ายนะครับ อ่า จังหวะนี้เรา
A mighty task awaits us.
มี combo อย่างการ์ด วิชานะจังหวะนี้ถ้าเจอการ์ดวิชาก็ควรที่จะซื้อนะครับผม อืม จังหวะนี้เจอการ์ด วิชาก็ควรที่จะ
Only a witch can sort this out.
ซื้อนะเนี่ยซื้อแล้วมันจะ buff พลังนะครับอืม
We use this.
ประมาณนี้ อืม เงินไม่พอนะครับ อืม ก็กดเลยนะครับ เห็นไหม buff พลังรัวๆนะครับผม อืม อืม เขาตีเขา stun นะครับผมจังหวะนี้ อืม โอ้โห เขาตีนะครับผม summon ออกลงมานะ จังหวะนี้เขาตีอีกนะ เดี๋ยวก่อน อืม สลับพลังกันก่อนสิ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆเป่ายิงฉุบก่อน อืม เป่ายิงฉุบก่อน ใจเย็นๆนะ เป่ายิงฉุบก่อนนะครับ <laughs> เออ อ่า ก็เป็นอันจบแล้วนะครับผม อ่า สำหรับใครที่สนใจจะเอาไปเล่นนะครับ เอาไปเล่นสนุกสนุกนะครับ ก็เอาไปเล่นได้นะ เออ หรือว่าใครจะเอาไปเก็บแรงมันก็ได้เหมือนกันนะครับผม มันก็ได้เหมือนเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ต้องบอกเลยว่าเด็กนี้นะครับ win rate ต้องบอกเลยว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับผม เพราะว่ามันเป็นการเป่ายิงฉุบนะ มันเป็นการพึ่งดวงนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการจะเอาไปเล่นนะครับ ก็ต้องรับจุดเสี่ยงตรงนี้ดีๆนะครับผม เพราะว่าเราก็ต้องลุ้นเหมือนกันว่าสมุดจะออกอะไรนะครับผม มันเป็นการพึ่งดวงนะครับผม เอ่อ รวมถึงที่เราใช้มันมาก็เพื่อมาแบกไปเล่นการ์ดวิชานะครับผม เออ แต่ว่าเกมไหนที่การ์ดวิชาออกช้านะครับ เราก็ต้องพึ่งอย่างฮามดาวนะครับ สกาเลตวิทนะครับ รวมถึงสมุดทั้งสามเล่มของเรานะครับผม อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผม สมุดไม่ควรใส่ให้กับ Ancient One นะครับ Ancient One ควรใส่คาถาเจลมานะครับ หรือว่าควรใส่อาวุธที่เป็นอาวุธตัวอื่นนะครับ รวมถึง ตัวอย่าง Scarlet Witch นะครับผม Scarlet Witch ตัวคอร์ดห้านะครับผม ถ้าไม่มาพร้อมกับตัวอย่างด็อกเตอร์อวกาศนะครับ ก็ไม่ควรซื้อการ์ดวิชาที่เราใส่มานะ อ่า ก็ยังไงนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับที่ทำขึ้นมานะครับ ก็เห็นว่านะครับ หนังเรื่อง Doctor Strange กำลังจะเข้านะครับ รวมถึงจะ X อย่างเขาเรียกอะไรอะ Doctor Strange นะครับ X กับ Wanda นะครับ ก็เลยอยากทำคลิปนี้นะครับ ออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม สำหรับใครที่มาดูใหม่นะครับ แล้วยังไม่รู้จัก Pin KINGLER Channel นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ Pin KINGLER Channel กันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ ห้าร้อย Subscribe บวกๆแล้วนะ เออ เส้นทางต่อไปคือ หนึ่งพัน Subscribe นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับ Pin KINGLER Channel กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ Pin KINGLER Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ